สวัสดีค่ะบิวมาแล้วค่ะทุกคนค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามด้านล่างเป็นกำลังใจให้กับบิวกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางต่อกันค่ะบิวมีข่าวจะมาบอกทุกคนนะตอนนี้ค่ะบิวมีกลุ่ม VIP ใหม่แล้วนะคะแค่แอดไลน์มาที่ @bwty888 สมัครฟรีนะคะทุกคนค่ะสมัครฟรีค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะเต็มจำนวนแล้วบิวขออนุญาตปิดรับทันทีค่ะเรามาต่อแนวทางกันที่นิเคอิเช้าบ่ายวันนี้กันค่ะขยี้กันไปเลยนะคะ7และ9นะ2ตัวค่ะ95 96 97 98 78 76 77และ75ค่ะส่วน3ตัวค่ะ759 987นะคะวิธีการเล่นของบิวค่ะง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะแค่เอา7และ9วิ่งรูด19ประตูบนล่างนะคะวิ่งรูด19ประตูบนล่างกันไปเลยนะแล้วอย่าลืมค่ะแอดไลน์มาที่ @bwty888 แล้วเจอกับบิวได้ในห้อง VIP นะคะดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน